เขมรออกมาขอทานอีกแล้ว กัมพูชาอ้างอาวุธไทยก่อสารตกค้างมากกว่า เจ็ดสิบ ชนิด ร้องขอเงินทุนจากนานาชาติมาช่วยกำจัด สำนักข่าวขแมร์ไทม์ของเขมรรายงานว่า หน่วยงานแห่งชาติเพื่อการห้ามอาวุธสารเคมีและนิวเคลียร์ชีวภาพรังสี เอ็น เอ ซี ดับเบิลยู ได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุนสำหรับความพยายามในการทำลายและกำจัดวัตถุอันตรายจากอาวุธเคมี ซึ่งยังคงเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมในเขมร เอ็น เอ ซี ดับเบิลยู อ้างว่าในความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชากินเวลานาน ห้า วันในเดือนกรกฎาคม ไทยใช้ปืนใหญ่และอาวุธหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทโจมตีที่มั่นของกัมพูชา โดย เอ็น เอ ซี ดับเบิลยู ระบุว่าฝ่ายไทยได้ยอมรับว่าได้ใช้สารเคมีจริง รวมถึงกระสุนฟอสฟอรัสขาวในการสู้รบ ซึ่งการยอมรับนี้สร้างความกังวลอย่างมากจากหน่วยงานด้านมนุษยธรรมและสิ่งแวดล้อม ทางด้านพลเอกพรนราเลขาธิการ เอ็น เอ ซี ดับเบิลยู ได้กล่าวเสริมอีกว่าหน่วยงานได้ส่งคณะผู้เชี่ยวชาญไปเก็บตัวอย่างจากพื้นที่ต้องสงสัยว่ามีสารปนเปื้อนตามแนวชายแดนกัมพูชาหรือเปล่า ผลตรวจปรากฏว่าพบสารเคมีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงในระยะกลางและระยะยาวต่อมนุษย์สัตว์และระบบนิเวศ เราไม่ได้พบเพียงทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนเท่านั้น ขณะที่เราตรวจสอบสารเคมีอันตรายหลายชนิดที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและทรัพยากรทางการเงินในด้านการกำจัดและทำลาย งานนี้
ไม่สามารถทำโดย
ทีมงานทั่วไปได้ จำต้องมีการกำจัดเฉพาะทางและเงินทุนที่มากเพียงพอ มีแต่ขี้แหละแถวนั้นน่ะ แล้วก็ศพพวกมึงอ่ะที่เน่าเหม็นหึง เอ อาร์ ขอเงิน เอ อาร์ ขอเงิน ไอ้พวกประเทศขอทาน ไม่ดูสภาพตัวเองเลย เขาจะลบพวกมึงออกจากแผนที่อยู่แล้ว